ไอมาแล้ว อันนี้ปืนนี้ต้องเปลี่ยนซะแล้ว ทุกคนร้องขอกันได้อย่างท่วมท้น ฮะ พี่ครับ พี่ครับ เมื่อไหร่พี่จะแคสเกมยิงปืนนะครับ มาแล้ว พี่มาแคสเถอะน้อง อะไรนะ และไม่ต้องบ่นกันอีกนะ เมื่อไหร่พี่จะไอ้นั่นให้ เมื่อไหร่พี่จะลงคลิปยิงปืนให้ อ้าว คราวนี้มาแค่สองคนเลยเนี่ย โอ้โห เสียดายจัง เฮ้ย พี่ก็อยากลงคลิปเยอะแยะ แต่ดูดิ มันแล็ก มันรำคาญน้องผมที่สุดเลย แม่งตายอีกแล้ว ผมวิ่ง ผมรำคาญมันมากที่สุด ไอ้เหี้ย ไปด่าพ่อของเขาหรือไงครับ โอ้ย มันใช้ sniper มันขี้โกง ตามมาแล้ว ใช้ sniper มา ใช้ sniper กลับไม่โกงนะครับ สาย sniper ก็แพ้เลยนี่ จะไม่ไหวแล้วนะ เจ้านี่มันแย่จริงๆ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะฮะ เฮ้ย อาจจะมากเกินไปแล้วนะ เราชักรำคาญเจ้าแล้ว ฆ่าแม่งเลย เฮ้ย แหลกเห็นไหมครับ เดินไม่ไป ลองดูกันนะครับว่าผมจะเล่นผ่านไหมเนี่ย เพื่อนเราโดนคิวอีกแล้วอะครับ เพื่อนเราแม่งโดน sniper kill อะ เห็นหรือยังมันแหลกอะ แอบตาย แล้วนะขอให้เน็ตมันรีก่อน มาแล้ว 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 ใครพบมานี่ซัดหมด โอ้โห ขอเปลี่ยนสายนะ มันเล็งแม่นไปไหน พี่ผมไม่ไหวจริงๆเอากระดาษเนี่ย โอ้โห มันจะแหลกไปไหน โอ้โห ไม่ไหวจริงนะครับท่านผู้ชม ผมตัวคิวอย่างเดียวเลย เชื่อผมคิวได้แค่สองหรือสามนี่แหละ แล้วผมก็ตาย ตายเป็น 10 เลยอะ เชื่อผมปะ เห็นนะ โอ้ ทายถูกหมดเลย ไง กะเอ้ผมขอเลือกด่านที่ผมถนัดนั่งนะ ด่านนี้เลย มาละ ด่านนี้แหละ ที่ผมชอบ หาแล้ว คนเต็มเลย อยู่ด่าน ผมอยู่ข้างบนนะ ตอนนี้เป็นตัวที่ชอบพอดีเลย ตัวสีเหลือง มาฝั่งมีหน่วยสวาทด้วย อ้าว รู้สึกว่าฝั่งเราจะนำหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะโดนคิวอ่ะ ครั้งแรกเลยที่เกิดมาแล้วไม่โดนคิว ว้าว น่าจะผมถามว่าผมคิวอะไรอยู่ ผมบอกได้คำเดียวครับ กล้ามากมันบุกมาถึงฐานของเราเลยหรือ กล้ามาก ถามว่าทำไมผมต้องกดทีนะ ปืนแม่งดีดครับ พูดง่ายคำเดียว เนี่ย ดูนะ ผมให้ดู ยิงไม่โดนเลยเนี่ย ปืนแม่งดีด เดี๋ยวนะ ลูกกระสุน พวกกระสุนหมดง่าย ก็เลยต้องใช้ไอ้นี้บ่อยนะครับ คิวไม่ได้เลยปืนกาก คิวได้ละอีกที ตัวแย่งคิวเลยปืนแม่งกาก เห็นนะ ครั้งแรกเลยแหละ ที่ผมจะไม่ตายแล้ว เราเพื่อนตายเก็บปืนอย่างเดียวครับ โอ้ เออ ดีมากที่ฆ่าเราให้ น่าจะได้โดนดับเบิลคิว ทำไว้ ทำไว้ ช่วงที่มันเป็น normal นะครับ จะปกติว่าคือไล่สับ แต่คะแนนเราไม่เพิ่มแก้แค้นอะ ถึงแม้มันจะใช้ปืนยิงเรา เราก็ไม่เป็นไร มันใช้ได้แค่มีดน่ะ เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู คะแนนสุทธิของผม โอ้โห กากสุดเลยใช้พก โอ้โห ดูมันแย่งคิวผมหมดเลยอะ ให้ผมทำไงอะ เฮ้ย นี่เอาว่าง ถ้าใครไม่เสถียรให้กดปุ่มสีเทานะครับ เพื่อให้มันเล่นได้ เราจะใช้ตัวสีทองอันที่ตัวถนัดมาครับ อาจจะแหลกนิดๆ หรือนั่งคึกคักคึกคัก มันเป็นด้วยผมด้วยแหละ ที่จริงผมจะเอาเกมเทพให้ แต่ว่าเกมเทพมันทำไม่ได้อะ เพราะทำให้มันหลุดทุกรอบเลย ถามผู้คนถามหาเกมเทพ เกมเทพ เมื่อไหร่พี่จะอัพเกมเทพคะ เมื่อไหร่พี่จะอัพเกมเทพครับ คะ ครับ ตอบได้เลยว่าพี่ทำไม่ได้นะครับ เครื่องพี่กากด้วยแหละ เออ คิวไม่ได้อีกแล้วอะ เห็นยังความแหลกที่สมจริง เจ้าเก่าเจ้าเดิม ไม่ไหวแล้วไง ไม่ไหวแล้ว แหม สไนเปอร์ไง เดี๋ยวสไนเปอร์เจอสไนเป้า ทุกคนถามว่าทำไมคราวนี้พี่กากมาก มึง เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษด้วยนะครับ ขออภัย ดูมันสิครับ อย่าให้ต้องบุกอย่างนี้ไง อย่าให้ต้องบุกอย่างนี้ไง ตอนที่ใช้ ตอนที่ใช้ ตอนที่ไม่ใช้ปืนมันล่ะคะ พี่บอกแค่คำเดียวว่า พี่ใช้ไม่ได้ลูก เออ เออ ถ้ายิงโดนอะ ที่คิว 0 ตายอีกเดียว คิว 2 เว้ย จะเปิดทำไม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีเนาะ ผมมันปัญญาอ่อน เครียดมันมาก เป็นไงว่าเกลียด เวลอัพไปนะ ได้ครับ เก็บของก่อนนะครับ คลิปนี้ผมต้องลาไปด้วยความเจ็บใจนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดี อย่าเพิ่งดีกว่า เดี๋ยวให้ดูอะไรก่อน เดี๋ยวผมขอปิดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมด้วยครับ อย่าลืมกด